สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะน้องจาจาพารวยได้มีโอกาสมาทำบุญกับ ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงศาลปู่ศรีโธย่าศรีปทุมมานี่คลองค่ะหลังจากน้องจาจาเฮ็ดบุญเรียบร้อยน้องจาจาก็มาตีคลองค่ะ นี่ค่ะคลองดังกังวานให้ชีวิตน้องจาจา มีชื่อเสียงโด่งดังกังวานในทางที่ดี ปู่พญานาคเป็นทิพยานเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อไปปู่เฮงเฮงปังปัง สาธุสาธุสาธุน้ำมนต์ปู่มื้อนี้ ให้ผู้ค้า นาคน้อยธนัทพรสุนใจได้สร้างบุญสร้างบารมีนำปู่มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อปู่มาเฮ็ดบุญนำปู่ ฝนตกเบิดมื้อ ลูกก็ตากฝนมาเด้ ความที่ลูกอยากสร้างบุญสร้างบารมีกับปู่เนาะ นี่ค่ะสถานที่ของปู่ก็มีใบเซียมซีค่ะ น้องจาจาเสี่ยงทาย ได้เบอร์สิบห้าค่ะ นี่ค่ะเบอร์สิบห้าน้องจาจาเสี่ยงทายได้ ใส่ละเบอร์สิบห้า นี่ค่ะเบอร์สิบห้า น้องจาเสี่ยงทายได้เบอร์สิบห้าเลขเสี่ยงโชคอะห้าสองสาม นี่ค่ะเบอร์สิบห้าของน้องจาจาเด้อ เฮงปังปัง ถ้าเรียงเทื่อที่สองได้เบอร์สิบเจ็ดก็คล้ายๆกับเบอร์สิบห้าค่ะ เฮงปังปัง น้องจามาเบิ่งเซียมซี น้องจาจาสิพาไปเบิ่งศาลน้อยของปู่ อันนี้ของน้องจาจาก็ <coughs> ตีเรียบร้อยค่ะดังกังวานมากเลย ขอพรปู่ค่ะน้องจาสีนั่นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ดังกังวานดีดี มาขอพรปู่นี่ศาลน้อยของปู่ค่ะ ศาลน้อยของปู่ศรีสุโธ ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงน้องจาตากฝนมาเลยมื้อนี้ อยากมาไหว้ปู่นี่น้องจาเตรียมของ มาไหว้ปู่มีหยังแหน่ ค่ะ น้องจาก็มีน้ำน้ำมันเติมตะเกียงค่ะแล้วก็ธูปเก้าดอกเทียนคู่หนึ่ง นี่ค่ะ ธูปเก้าดอกกับเทียนคู่หนึ่ง จะมาไหว้ศาลปู่ค่ะเอาคำหมากคำพลูมาถวายปู่ค่ะ นี่ค่ะ คำหมากคำพลูของน้องจาจาพารวยค่ะ ถวายปู่ย่าเพิ่นแล้วก็ดอกไม้ดาวเรือง คู่หนึ่งค่ะหมากพลูคู่หนึ่ง ดาวเรืองคู่หนึ่งกับพวงมาลัยสวยๆถวายปู่ย่าศาลน้อยเด้อค่ะเด้อ น้องจาขออนุญาตปู่ย่าแล้วขอถ่ายทำ เพื่อลงคลิปเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป โดนแล้วบ่ได้มาหาปู่สองเดือนแล้วค่ะผ่านมาผ่านไปแต่ว่าบ่ได้แวะมาไหว้เพิ่น รู้สึกว่า ต้องมาไหว้เพิ่นค่ะถึงเวลาสองเดือนกว่าแล้วต้องมาไหว้เพิ่น ก็เลยเข้ามาไหว้ปู่มื้อนี้ บรรยากาศดีฝนตก งานทุ่งก็เมิดพอดีน้องจ๋ามาบ่ได้ย่างงานทุ่งนำเขาเด้อค่ะเด้องานทุ่งเมิดมายามใดน้องจ๋าบ่ได้ย่างงานทุ่ง เขาเมิดตลอดเลยจังหวะบ่ได้จักเทื่อก็เลยมาไหว้ปู่ขอพรปู่ ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงค่ะ ขอพรปู่ แล้วก็มาเสี่ยงทายหินก้อนนี้ค่ะ น้องจาจาเสี่ยงทายหินก้อนนี้มาลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อว่าน้องจาจาสิสำเร็จบ่ น้องจาจาทายว่าเดี๋ยวน้องจาเฉลยในคลิปหน้าค่ะน้องจาประสบความสำเร็จ น้องจาจาทายว่าถ้าน้องจาจาจะประสบความสำเร็จสิ่งที่น้องจาอธิษฐาน สามเทื่อแรกขอให้เบายกขึ้นก็ยกขึ้นอีหลีค่ะ เทื่อที่สองน้องจาจาอธิษฐานกลับว่า สิ่งที่น้องจาจาพารวยอธิษฐานไป คันที่สำเร็จ อธิษฐานกลับให้ยกบ่ขึ้น ก็ยกบ่ขึ้นอีหลีค่ะหนักมากเลยค่ะน้องจ๋าเชื่อมั่นว่าปู่เมตตาน้องจาจาพารวย คือสิให้ดอกไม้แดงน้องจาจาได้ไปทอดกฐิน สิเขาฤดูกาลทอดกฐินแล้วน้องจาจามาขอดอกไม้แดงจากปู่ เพื่อจะได้มีปัจจัยไป จัดงานทอดกฐินตามวัดต่างๆแล้วก็วัดป่าบ้านละอุดมของเจ้าของนำ เพราะวัดป่าบ้านละอุดมของน้องจ๋ายังขาดทุนทรัพย์ในการสร้างหัว สร้างหัวพระรอบวัดค่ะน้องจ๋ามาขอพรปู่ว่า ให้สำเร็จน้องจ๋าก็สิเอาเงินไปสร้างบุญสร้างบารมีแล้วเอาเงินมาถวายปู่นำตามกำลังทรัพย์คือว่าคันได้หลายก็ถวายหลายได้น้อยก็ ถวายหน่อยตามกำลังที่เฮามีโชคมีลาภค่ะก็สิบ่ลงรายละเอียดว่าเฮาสิถวายเท่าใด คันเฮาได้โชคลาภก้อนใหญ่อย่างจิตอธิษฐานก็มาถวายเพิ่นหลายๆค่ะ นี่ล่ะหินก้อนนี้ค่ะน้องจ๋าเสี่ยงทายไว้ ตอนทายครั้งแรกสามครั้งแรกว่าคันประสบความสำเร็จให้เบายกขึ้นท่วมหัวเด้อก็ยกขึ้น ครั้งที่สองก็อธิษฐานว่าคันให้สำเร็จ อธิษฐานกลับให้ยกบ่ขึ้นให้หนักเด้อก็หนักอีหลีค่ะ มาลุ้นกับน้องจาจาไปนำกันวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกหกว่าน้องจาสิสำเร็จบ่ ติดตามคลิปต่อไปลุ้นกันเนาะค่ะเนาะปู่ย่าเพิ่นสิเมตตาน้องจาจาพารวยบ่น้อ มาลุ้นกันกับหินสิ่งศักดิ์สิทธิ์หินนี้ค่ะ ศาลน้อยอยู่ข้างศาลใหญ่ของปู่ค่ะ นี่ค่ะน้องจ๋ามาขอพรมาเสี่ยงทาย กับปู่ย่า บ้านที่นี่น้องจาจาก็สิไปไหว้เติมน้ำมันตะเกียงเด้อค่ะเด้อ จุดธูปเก้าดอก เทียนคู่หนึ่งน้ำมันไปเติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ไปไปนำกันค่ะ ศาลใหญ่อยู่ทั้งพุ่นค่ะ นี่ค่ะศาลใหญ่ของปู่ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุง นี่ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการจุดเทียนธูปบูชา ขั้นตอนการจุดธูปเทียนบูชาขอพร เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมานี่ค่ะ ท่องคาถาตามนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นคำท่องนะโมสามจบ แล้วก็เท่ากับท่องคาถาปู่สามจบ แล้วก็มา นี่ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมก็มีธูปเก้าดอก เทียนสองเล่ม ท่องคาถาบูชาเจ้าปู่เจ้าย่า สามนำของที่เตรียมมาถวายพร้อมขอพร เจ้าปู่เจ้านาบอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจน และเรื่องที่ต้องการขอแก้บน ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ศาลปู่ ปู่เอ้ย ให้ลูกหลาน ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างเมียปู่เด้อ มื้อนี้ก็มาเติมบุญตามกำลังทรัพย์ก่อน นี่ค่ะ ข้างบนของปู่ก็ประมาณนี้ศาลปู่เนาะค่ะเนาะ น้องจาจาขออนุญาตปู่และเด้ ไหว้ปู่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตปู่ นี่ค่ะ ของที่น้องจะมาถวายปู่ก่อนหน้านั้น คำหมากคำพูก็มีลูกหลานของปู่เพิ่นมาแก้บนแหน่ มาไหว้ขอพรแหน่ค่ะ หลากหลายมากมายตามกำลัง หรือว่าตามที่บนบานศาลกล่าวไว้ค่ะ ใบสีพญานาคงามงาม นี่ค่ะ จุดเสี่ยงเซียมซี แล้วก็ตู้บริจาคแล้วแต่กำลังทรัพย์ อันนี้ก็เพิ่นก็มาแก้บนค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าของลานบวงสรวงของปู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือด้านล่างที่น้องจาจะมาจุดธูปเทียนแล้วก็ถวายเติมน้ำมันตะเกียงให้ปู่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณศาลปู่ศรีสุโธ ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายด้านหน้าให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชม นี่ค่ะด้านหน้าของปู่ มาหาองค์ปู่เด้อค่ะเนาะ อืมจะมาทำบุญ บ่ได้มาทำบุญกับเพิ่นสองเดือนกว่าแล้วผ่านไปผ่านมาอยู่ค่ะมีแต่ว่าบ่ได้เข้ามาแวะเพิ่นก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถึงเวลาแล้วล่ะมาไหว้เพิ่นแหน่ นี่ค่ะ ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องแล้วก็เจอกันคลิปหน้ามาลุ้นว่าน้องจาจาได้มาบนกับปู่ เสี่ยงทายกับปู่เรื่องก้อนหินนั่นสิสำเร็จบ่มาลุ้นนำกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะติดตามตอนต่อไป ท้ายนี้น้องจาพารวย ขอลงจากคลิปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ